สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับ การดูแลต้นไม้หน้าฝนนะคะ เนี่ยค่ะเกิดปัญหาคือใบเขาจะมีลักษณะแบบนี้ นะคะ เกิด เนื่องจากว่าเรา วางไว้แล้วโดนน้ำฝนนานเกินไปอย่างเงี้ยค่ะใบ มันก็จะเกิดเชื้อราได้นะคะ นี่ค่ะพลู บราซิลก็เป็นนะคะแล้วก็เจ้าต้นพลูงาช้างด้วยนะคะ ตัวนี้วิธีแก้ไขเลยก็คือเราจะต้อง ตัด ตัวบริเวณที่เป็นออกนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาแบบลามเข้าไปในใบนะคะ กามกุ้งเราก็โดนฝนด้วย นี่นะคะเดี๋ยวป้อมจะทำการตัดออกเลยนะคะ จะตัดทั้งใบหรือว่าตัดแค่บางส่วน ที่เขา ใบเขาเสียก็ได้นะคะตัดทั้งใบก็ได้หรือว่าตัดแค่บางส่วนก็ได้ กาบใบที่แห้งๆถ้าดึงหลุดออกมาได้ก็ดึงออกไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรอยเก่าที่ป้อมตัดออกนะคะเขาก็จะไม่ได้ลามเห็นไหมคะ มันจะไม่ได้ลามไปโดนใบข้างใน อันนี้เหมือนกัน เนี่ย กาบใบที่แห้งๆแบบนี้ค่ะที่มัน ถ้าเป็นพวก ฟิโลมจะมีกาบใบแห้งๆแบบนี้ถ้าเกิดว่า ดึงหลุดไปได้ก็ดึงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่สะสมความชื้นนะคะ โอเคอ่ะพลูบราซิลไปแล้ว ต่อมาก็ก้ามกุ้งค่ะ ตัดออกไปนะคะ ตัดออกมาแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆนี่ป้อมก็ตัดใบเสียๆออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็หมั่นตรวจตาดูนะคะหน้าฝนเนี่ยบางทีน้ำฝนเขาค้างบนใบอะค่ะมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะเราก็ต้องเล็มออกถ้าไม่เล็มเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลามไปทั่วใบเลยเพื่อนๆนะคะต้นไม้สวยๆเนี่ยใบมันเป็นเชื้อราหรือว่าใบเกิดการไหม้การอะไรไม่มันก็จะไม่สวยเนาะหมั่นดูแลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมไปดูใบไม้ของเราที่บ้านนะคะ ว่าต้นไม้เราใบเสียไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ